สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ เป็นปักหลังปักสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ นั่นก็คือพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะมาวางแผนชีวิตในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้กันนะว่าดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงปักสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คือวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกห้า นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในช่วงปักสุดท้ายของเดือนธันวาคมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณเลยนะ นับตั้งแต่ที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยก็ส่งผลทำให้การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์เดินหน้ามีเกณฑ์ขับเคลื่อนดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณนะ ตั้งแต่วันที่สามธันวาคมปีหกห้าดาวพระพฤหัสเริ่มเซตตัวเดินหน้าเป็นปกติส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีข่าวดีทางด้านการงานมากขึ้น ท่านใดที่เคยหมดไฟ ท่านใดที่เคยเจออุปสรรคนะคะ เจอปัญหาเกี่ยวกับทางการงาน ติดต่อเจรจาดีลงานก็ไม่สำเร็จติดขัดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะคลายไปนะ ปัญหาจะคลี่คลายไปจะดีขึ้นนั่นเองนะคะกลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับการ support ที่ดีมากๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องขอบอกกันตามตรงว่าอาจจะมองไม่เห็นคุณ มองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คือข้ามคุณไปเลยอะคือประมาณนั้นนะคะ พอมาจังหวะนี้เขาจะเห็นความตั้งใจ เขาจะมองเห็นความสามารถ เขาจะมองเห็นความพยายาม มองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น และพร้อมที่จะสนับสนุน support คุณได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะดาวพระพฤหัสจะเป็นเกษตราธิบดีและเดินหน้ายาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และจะไม่ได้โคจรถอยหลังแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวจึงถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องรีบเร่งหยิบจับสิ่งใดอยู่ มีโปรเจกต์ใดอยู่ในมือให้ทำอย่างสุดกำลังสุดความสามารถ ให้ทำด้วยความตั้งใจ แล้วสุดท้ายมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ต้องการจะโยกย้ายงาน ต้องการจะโยกย้ายตำแหน่ง ต้องการจะขอเงินเดือนเพิ่ม หรือว่าต้องการจะปรับปรุงงานลงทุนเพิ่มนะคะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ อยากจะต่อยอด เอ่อ อยากจะต่อยอดงาน อยากจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายเข้ามาทำ ช่วงนี้เหมาะมากๆ เหมาะที่จะเริ่มสิ่งใหม่นะ ใครที่อยาก เอ่อ ปรับขั้นปรับตำแหน่ง ปรับตำแหน่ง เหมาะที่จะเร่งทำผลงาน เหมาะที่จะเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เหมาะที่จะเจรจา มันมีข่าวดี มันมีช่องทางที่ดี มันมีแสงสว่างทางด้านการงานเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องพยายามมองหาแนวทางใหม่ๆ ต้องพยายามใช้ไอเดียในการทำงาน ทำงานแบบเดิม ทำงานเอกสาร ทำงานตามรูปแบบที่ได้รับมอบหมายมาใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าคุณใช้ไอเดียใช้การพลิกแพลงเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานนั้นๆ จะทำให้คุณโดดเด่นมากขึ้นในการทำงานนะคะ ดาวมฤตยูโคจรมายังเรือนลาภะ คำว่าลาภะหมายถึงเงินก้อนโต คำว่าลาภะหมายถึงโอกาส หมายถึงโชคลาภ หมายถึงความสำเร็จนะคะ หมายถึงลาภผล หมายถึงเงินทองนั่นเองค่ะการที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ที่ภพใดเรือนใดจะสามารถเปิดกว้างให้ภพนั้นเรือนนั้นดีมากขึ้น และแย่มากขึ้นได้ทั้งสองทางเลย ในจุดนี้นะคะ สมัยมองว่าดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีมิถุนให้คุณคิดใหม่ทำใหม่หาช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะ เกิดเรื่องราวแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้ลาภผลแบบไม่คาดคิดเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการปฏิวัติ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวแห่งภัยอาเพศ เป็นดาวร้ายก็จริง แต่เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนดีแบบเนี้ย มันก็มีเกณฑ์พลิกจากสถานการณ์ร้ายๆ ให้กลายเป็นสถานการณ์ดีๆได้ เพราะฉะนั้นสมัยถึงบอกว่างานใดที่คุณใช้ไอเดียใช้ความคิดสอดแทรกเข้าไป ทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดาวมฤตยูชอบ มันมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณพลิกชีวิตได้นะคะ มีคนสนับสนุน มีความโดดเด่นทางด้านการงาน มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ได้รับลาภผลทางการงานมากขึ้น และส่งผลที่ดีทางการเงินต่อมา ตามลำดับก็เป็นไปได้ หรือไม่เช่นนั้น ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีพื้นดวงเอ่อที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ พื้นดวงที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก ดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ มีเกณฑ์ที่ทำให้คุณคิดมากในเรื่องของการเงินการทอง บางคนเป็นหนี้เป็นสินนะคะ บางคนจากเดิมที่ไม่เคยเป็นหนี้เลยนะ ก็ต้องมาเป็นหนี้ ต้องไปกู้ยืม ต้องไปหยิบยืม หมุนเงินไม่ทันนะคะ ทำเรื่องกู้จากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ แต่ยังมีมุมที่ดีนะ ยังกู้ได้จัดการได้ ยังทำให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตทางด้านการเงินไปได้ ดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนลาภะในแค่ช่วงสั้นๆอยู่ไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีหกหกนะคะพอหลังจากนั้นก็จะโล่งโปร่งมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะชาวมิถุนนะคะต้องพยายามจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีนะคะใครมีหนี้ให้ชำระหนี้ก่อนนะใครได้เงินก้อนเงินเก็บมาก็ให้รู้จักวางแผนการใช้จ่ายของตัวเองให้ดีนะคะ ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์ทั้งสามดาวถือเป็นดาวคู่สหาย โคจรมาร่วมเรือนอยู่ที่ราศีธนู มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของใหม่ได้ของมีค่าได้ของที่พึงพอใจมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินยิ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะก็จะส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการชีวิตจัดการมรดกจัดการทรัพย์สินบางคนต้องนำรถไปซ่อมไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนยางไปเช็คระยะอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนนะคะจัดที่อยู่ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่จัดสวนใหม่ทำโรงจอดรถลาดพื้นใหม่ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มันดีกว่าเดิมน้ำตรงไหนรั่วเปลี่ยนท่อใหม่ไฟตรงไหนเสียเปลี่ยนสายไฟใหม่ลักษณะนี้ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาจัดการแล้วเรื่องการจัดการต่างๆมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเหตุที่จะทำให้คุณต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นในเรื่องราวต่างๆชาวมิถุนมีเกณฑ์ใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะไม่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องบุตรบริวารก็ตามแต่มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดภาวะของรายจ่ายที่มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจผ่านจากการทำงานผ่านจากการเรียนผ่านจากการเดินทางสำหรับใครที่มีคู่ต้องระมัดระวังคู่มีความลับกับคุณต้องระมัดระวังมีเรื่องผิดใจกันต้องประนีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าหงุดหงิดอย่าขี้โมโหต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์แปรปรวนง่ายจะนำพาความเสียหายมาสู่ตัวคุณนะคะก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้นะคะถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนมีสตินะคะมีสมาธินะคะแล้วก็มีใจจดจ่อในเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นขอให้มุ่งเรื่องงานก่อนเลยสำหรับชาวมิถุนนะคะแล้วคุณจะพบกับเส้นทางที่สวยงามอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ